กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอ การสรุปธรรมะ ของคุณแก้ว นามสมมุติครับ
สวัสดีครับ ผมจะมาสรุปหัวข้อธรรม การทรมานตน ไม่ใช่หนทางแห่งความหลุดพ้น การทรมานตน ไม่ใช่หนทางความหลุดพ้น นั่นแสดงว่าการทรมานตนเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง จึงมาเรียนรู้ทำความเข้าใจ ให้กระจ่างแจ้งว่า สภาวะธรรมของการทรมานตน นั้นมีกี่แบบ และเป็นเช่นไร มีความละเอียดซับซ้อนเพียงใด ที่จะไม่กระทำผิดในสิ่งนั้นอีกต่อไป สภาวะธรรมแรก ที่ควรพิจารณาว่าทำตึงเกินไปหรือไม่ ถ้าทำแล้วรู้สึกทรมาน ก่อให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ มากจนเกินไป ที่จะไปถึงจุดหมายในการทำความดี เพ่งโทษว่าทำแล้วไม่ได้ผล แสดงว่าเกินพอดีแล้ว ให้มาหาความเป็นกลางให้เจอ ควรทำอยู่ในความพอดี พอที่จะทำได้ ทำแล้วมีความสุขที่จะดำเนินต่อไปได้ และควรพิจารณาที่ละเอียดว่าการทำสิ่งนั้นไม่ก่อให้เกิดทุกข์ทรมาน ในอนาคตกับตนเองด้วย สภาวะธรรมที่สอง พิจารณาดูว่า ถ้าทำย่อหย่อนจนเกินไป ไม่ลุถึงจุดมุ่งหมาย แล้วจมอยู่ใต้อำนาจกิเลสตัณหา พาให้ตนเองเป็นทุกข์ในปัจจุบัน และยังส่งผลไปถึงอนาคต ถือว่าเป็นการทรมานตน ต้องหาความเป็นกลาง ให้เจอ ของสภาพที่ย่อหย่อนเกินไป สภาวะธรรมที่สาม ให้พิจารณาว่าการเบียดเบียน กายหรือใจก็ดีต่อตนเอง ก็เป็นการทรมานตน ทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจแก่ตน พลาดจากการทำความดีนั้นไป ถ้าทำถูกต้องแล้ว จะก่อให้เกิดความสุขภายใน สภาวะธรรมที่สี่ คือการเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น เพราะจะเป็นการสร้างวิบากกรรม ส่งผลกรรมนั้น มาเบียดเบียนตนเองได้ในภายหลัง ทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน จะเห็นได้ว่าการทรมานตนตามที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นการทรมานร่างกาย และการทรมานดวงจิตด้วย เช่น การอดข้าว อดน้ำ อดหลับอดนอน ก็เป็นการทรมานตน ที่ทำให้ร่างกายเกิดความทุกข์ ความทรมาน เป็นการเบียดเบียนร่างกายให้เป็นทุกข์ นี่คือการทรมานร่างกาย หรือทำสิ่งใดไปแล้ว ที่ทำให้เกิดทุกข์ใจ เพราะดวงจิตนั้นต้องได้รับผลกรรมเหล่านั้น ก่อให้เกิดทุกข์ในดวงจิต นี่ก็คือการทรมานจิตใจ การทรมานตนเช่นนี้ควรละเสีย ให้หาความเป็นกลางให้เจอ ที่ไม่ทรมานกายและไม่ทรมานจิต เมื่อหาความเป็นกลางเจอแล้ว จิตจะผ่องแผ้ว สว่างไสว เบาสบาย เบากาย เบาใจ ดังนั้น การฝึกฝนตน สามารถแยกจิตแยกกายออกจากกันได้ชัดเจน และเห็นสภาวะธรรมโดยธรรมชาติของจิต และเห็นสภาวะธรรมโดยธรรมชาติของกาย จะพบว่าการทรมานเบียดเบียนจิต คือการทำให้จิตจมอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหากรรม ทำให้จิตต้องทนทุกข์ ดวงจิตจะไม่สว่างไสว ส่วนการทรมานกาย คือไม่ให้กายทำงานไปตามธรรมชาติของกาย ตามระบบหน้าที่ของกาย แต่ไปฝืนต่อธรรมชาติแห่งกาย คือทำตามอำนาจของกิเลส ทรมานจนเกินไป หาที่สุขที่แท้จริงไม่เจอ สุดท้ายนี้ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ เข้าใจ รู้ตื่นรู้แจ้ง ในสภาวะธรรมทั้งปวง ตามความเป็นจริง และเป็นไปตามเหตุ และนำเนินอยู่ทางสายกลาง เป็นหนทางที่ถูกต้อง และฝึกจิตอยู่เหนือจิต กายกรรม กิเลส และเหนือทุกสรรพสิ่ง ย่อมได้รับผลความสำเร็จคือความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด ขอบคุณครับ
ขอบุญกุศลจากการใช้เสียงเป็นธรรมทาน จงบังเกิดแก่คุณแก้ว นามสมมุติด้วยเทอญ